พวกคุณว่าเครื่องครัวใบหนึ่งเนี่ยควรจะราคาประมาณเท่าไหร่ครับ 100 500 1,000 และราคาไหนที่คุณคิดว่าแพงใบละ 3,000 อันนี้แพงหรือยังครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องครัวที่ราคาสูงที่สุดในโลกครับ และนี่คือหน้าตาเครื่องครัวที่ราคาสูงที่สุดในโลก เครื่องครัว renaware ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1941 ก็ประมาณ 82 ปีเข้าไปแล้วนะครับ เครื่องครัว renaware ก่อตั้งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เจ้าของบริษัทให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอย่างมีคุณค่าและความยั่งยืน ซึ่งลูกค้าที่ใช้มาในประเทศไทยต้องบอกว่ามากกว่า 50 ปีแล้วนะครับ และล่าสุดผลิตภัณฑ์ renaware ก็ได้รับรองจากสถาบัน NSF เป็นเครื่องครัวที่ติด 1 ใน 3 ที่ดีที่สุดในโลก ลักษณะเด่นของเครื่องครัว renaware รูปลักษณ์ที่มีความหรูหราทันสมัย แตกต่างจากเครื่องครัวยี่ห้อทั่วๆไป และคุณสมบัติพิเศษของเครื่องครัว renaware นั้นก็คือ ภาชนะของ renaware ทุกใบจะเป็นโครงสร้างหนาถึง 5 ชั้น และที่สำคัญจะช่วยในเรื่องของการนำความร้อนได้ดี เก็บความร้อนไว้ได้นาน และช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการให้ได้มากที่สุด ภายในของภาชนะเป็นสแตนเลสเกรด 304 เป็น food grade ที่มีความสะอาดปลอดภัย เหมาะกับอาหารทุกประเภท หูจับของภาชนะออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หรือหลักสรีระร่างกายของมนุษย์ เวลาจับหรือถือจะรู้สึกถนัดและกระชับมือ และจะไม่รู้สึกหนัก ฝาของภาชนะออกแบบพิเศษให้จับกระชับมือ ถนัดมือ และสามารถปรับฟังก์ชันตามการใช้งาน เราสามารถปรับฟังก์ชันได้ดังนี้นะครับ เปิดรูระบายอากาศ หรือปรับไปที่ฟังก์ชันไอน้ำ จะทำให้อาหารมีความชุ่มฉ่ำไม่แห้งกระด้าง หรือเราจะปรับไปที่ฟังก์ชันล็อกก็ได้ ก็จะเป็นการปิดผนึกไม่ให้ไอน้ำออกมา จะช่วยรักษาความชื้นให้กับอาหารให้ได้มากที่สุด และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของข้อดีของชุดเครื่องครัวซิลสตาร์นะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ